ท่านสาธุชนบุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เรื่องหนีนรกเป็นตอนที่20ก็ถือว่าเป็นตอนจบจบเรื่องราวที่เราจะหนีนรกกันแล้วก็ยังไม่หยุดจะมีสองตอนคือเป็นตอนที่21-22ยเป็นรายการสรุปเรื่องการหนีนรก เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่อยากจะฟังนานๆก็ตอนสรุปไปฟังก็หมดเรื่องกันง่ายดีอยากจะฟังจุดละเอียดบ้างแต่ไม่ละเอียดมากนักก็ฟังมา,าสิบคัศเศคือยี่สิบตอนถ้าอยากจะฟังสั้นๆก็เอาไปค่ศเศเดียวคือก็ศเศที่ยี่สิบเอ็ดยี่บสองขอโทษคัศเศที่สิบเอ็ดตอนสุดท้าย ถ้าเป็นตอนก็เป็นตอนยี่เอีิยบสองสองหน้าตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบกล่าวถึงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นชอบที่เราพูดไปเลยบรรดาเทนพุทธบริษัทความเห็นชอบที่เป็นตัวปัญญาถ้าจะถามว่าจะเห็นชอบอะไรจริงจะถูก ก็ต้องเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง8ป0 0มื่นสร่พันปมคันถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทุท่านจะเห็นชอบไหวไหมก็มีทุกท่านอาจจะตอบได้บ่าเห็นชอบครับแต่มันจำไม่ได้เห็นชอบคอรับเห็นทอดเจ้าข้าแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ ทางนี้พ่อะไร่พราะ่าตั้ง8 4 0 0 0ืนสพันบราบรขันเอาแค่จำอย่างเดียวยังจำไม่ได้หมดแล้กจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ยังไงก็ต้องเห็นชอบกรรมตามขอบเขตขอบเขตที่เราปฏิบัติต,ตอนไหนเวลานี้เราปฏิบัติเพื่อหน,นีนรกกัน นรกปม,มนบัรดาแต่พุทธบริษัทใครๆก็ไม่ชอบเราไม่หนีแต่นรกอย่างเดียวหนีความเป็นเปรตเนี่ยความเป็นอสรุรกายหนีความเป็นสัตรีฉานถ้าถาถ,า,ถามว่าทําไมจะต้องหนีตอนนี้สัมมาทิฏฐิท,ที่เป็นตัวปัญญาแล้วก็ต้องใช้ปัญญาทบทวนด้วยความจําทบทวน ความจำเรียกว่าสัญญาปัญญาเป็นการรอบรู้ต้องใช้สัญญาทบทวนไปว่าตั้งแต่วันนี้ไปจึงกว่าจะเป็นเด็กจำความได้เราเกิดมากี่ปีแล้วเราทำอะไรบ้างแล้วก็ใช้ปัญญาเข้าช่วยพิพจารณาหาการกระทำของเราก็ดี ความพูดก็ดีวาจาที่พูดก็ดีความรู้สึกทางใจก็ดีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นบุญทั้งหมดหรือเป็นบาปบ้างคําว่าบุญคือความดีบาปคือความชั่วเราทําชั่วเราพูดชั่วเราคิดชั่วบ้างหรือเปล่าเราทําดีเราพูดดีเราคิดดีบ้างหรเปล่าก็ต้องตอบได้ว่าเรามีทั้งสองประการ ทั้งดีและชั่วเรามีครั่วกันไปความดีที่ทำไว้นะ่ไม่เป็นไรแน่อย่างเร็วที่สุดเราเกิดในสวรรค์ได้อย่างกลางเราเกิดเป็นพรหมได้ถ้าดีถึงที่สุดเราไปนิพพานได้ดีน้อยลงไปกว่าเทวดาก็เกิดเป็นคนได้แต่การที่อยากเปิดในสจุดนี่มันก็แสนยาก เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจรพรารณาไว่าเราทำความดีมากด้วยความชั่วมากอารมณ์ของเราหนักในความดีด้วยความชั่วคนอื่นอาตมาไม่ทราบสำหรับอาตมาเองถ้าทบทนถอยหลังลงไปอารมณ์ในความชั่วมีมากกว่าอารมณ์ในความดีตตอนแก่นี้ก็เบาๆไปหน่อย กอแก่ okay, แล้วมาสู้อะไรใครเขาไม่ได้ก็เมาถ้าอยากจะโลภมีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่สามารถจะทำไหวแล้วตัวเองก็ลุกไม่ขึ้นเลขเจ็ดออกหน้าไปแล้วอย่างนี้แสดงความโลภหดไปเพราะความแก่นี่ความรักในระวางเพศอยากจะแต่งงานกับใครเรื่องนี้ไม่ต้องพูด พูดไปก็ได้ประโยชน์อยากจะแต่งงานได้อยากได้แต่ไม่มีใครเขาแต่งด้วยก็เลยอารมณ์แบบนี้ก็หดไปถ้าจะบอกว่าสองรายการขาดไปซะเลยก็ยังได้แต่ก็ถามว่าขาดไปเพราะกำลังเป็นเพราะกำลังเพราะนาคามีที่สิยใจใช่ไหมเรื่องความเป็นพระรหันต์สิงใจต้องตอบว่าไม่ใช่ ขาดไปเพราะความแก่มันสู้ใครเขาไม่ได้แล้วไม่ใช่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวยังมีทางสู้นี่มันสู้ไม่ได้เลยเรื่องความรักเน่ไม่มีทางสู้เด็กขาดร้อยเปอร์ซนแต่คนที่มีอายุเจ็ดสิบแล้วที่ยังจะสู้คนอยู่มีหรือเปล่าไม่ทราบสู้กันได้ความรักอาตมาเนบ่อต่อมานานแล้ว ได้ความอยาการ่ำรวยก็ตีแผ่มาตั้งแต่โน,โนู่นอายุ1 7 1 8แล้วการคิดอยาการ่ำรวยไม่เมียมีแต่เพียงคิดว่าทำให้มันพอกินทำให้มันเหลือกินมันจะรวยแลอไม่รวยก็ช่างหัวมันตอนนั้นพยายามทำให้มันเหลือกินไว้ถ้าพอกินก็ไม่มีอะไรซื้อเสื้อเสื้อกางเกง มันต้องเหลือกินเอางเงินมาซื้อเสื้อเสือส้อเกงเื้อลองเท้าซื้อหมวกซื้อนาฬิกาของมือเสื้อแหวนใส่ซื้อสร้อยใส่เอาเก็บไว้ใช้เมื่อความจําเป็นแต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะรวยเนื้อเลิกมานาน,นต่อไปก็กําลังของความโกรธความยบบาทสมัยก่อนนี่เก่งเรื่องความโกรธความยบบาทไม่ใช่เก่งไปฆ่าเขาไปตีเขาเก่งโกรธเก่งพยบบาท โกรธใครปับ๊บนี่ยงอึ้งพูดไม่ออกไอ้ไม่พูดเนี่ยมันมันยันมันยันลิ้นไม่กระดกไม่ไหวแต่ก็สร้างกำลังใจให้มันยิ้มไปเสมอให้ปากมันยิ้มโกรธเท่าไร่ก็ยังยิ้มก็โกรธไม่ดีแต่เวลานี้ถามยังโกรธไหมบอกแค่ไม่พอใจนิดหน่อยอาจจะมีแต่โกรธจริงๆไม่ไหวแล้ว ถ้าถึงคืนโกรธมากเท่าไรร่างกายก็สมมากเท่านั้นอย่าไปแล้วก็อย่าไปลองอย่าไปพิสน์ดีไม่ดีใกล้ความแก่เขาว่าคนแก่อะไรตัณหากลับตัณหากลับไม่เป็นไรแต่ความโกรธกลับมันว่าแย่ถ้าไปโกรธเขาหนักๆเขาเจะตายภายในสามวันที่พยายามไม่โกรธเพราะอะไรเพราะร่างกายมันไม่ดี ก็เกรงว่าร่างกายทสุดโทมมากเกินไปจิตจะเศร้าหมองมากเกินไปยิงพยายามตั้งทําใจไม่โกรธแล้วจริงๆไม่โกรธหรือไม่โกรธก็ไม่สาบจะไปลองมันนะถ้าความโกรธกลับขึ้นมาแล้วก,ก็แย่ดีมันไล่ว่าตัญหากลับถามทั้งสภาพเป็นความหลงจะไปหลงอะไรหรอกลัวอย่างเดียวคือหลงจับไม่ได้ มันมีอะไรคนจะหลงบ้างความแก่สุดทรงขนาดนี้เวลาเนี่ยไหนปีมาแล้วเป็นพระที่มีความเคร่งครัดมากไม่ยอมส่งกระจกถ้าถามว่าเคร่งในวินัยข้อไหนก็นต่อจจาไม่ได้เหมือนกันที่จําได้จริงๆก็คือว่าเวลาส่งกระจกที่ไรหน้ามันแปลกไปคล้ายผีไม่คล้ายผีดิบเลยไม่อยากมองหน้า ไอ้ที่ไม่ส่องกระจกเพราะยิ่เคร่งแต่ไม่ในคือไม่กล้าด,ดูหน้าตัวเองถ้าตัวเองขนาดไม่กล้าด,ดูหน้าตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะดูหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบอรมความว่าการอย่างนี้ไม่ใช่อวดความไปพระรหันที่มนลดลงไปเพราะความแก่เรามาพูกรื่องสัมมาทิฏฐิตอนนี้มาถอยหลังกันใหม่ ถอยหลังว่าความเห็นชอบนี่จะจะชอบกันตรงไหนพก็ทำคำสั่งสัพธรรมวินัยที่พระเจ้าตรัสไว้ยัง8ปดหมื่นสี่พันประธรรมขันแค่จำก็จำไม่ได้เวลานี้เราอยู่ในขอบเขตการหนีนรกแล้วก็ถอยหลังลงไปดูว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายในจริงไหม ต้วเห็นนี่ไม่ต้องไปใช้ตำราที่ไหนคนตายให้เราดูมันก็ไม่เกือบจะนับไม่ทนถ้ารู้ทุกคนนับไม่ทนแน่คนที่ตายก่อนเราแก่ก็มีแก่มากก็มีแก่น้อยก็มีเสมอเราก็มีอ่อนกว่าเราก็มีเป็นเด็กเล็กกว่าเราเด็กมากๆก,ก็มี ก็รวมความว่าชีวิตคนนี้เกิดมาแล้วต้องตายแน่ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสถ้าทำชั่วจิตชั่วไปนรกเป็นต้นจิตสะอาดน้อยไปสวรรค์เข้มแข็งมากกว่านิพานขอโทษเข้มแข็งมากเป็นพรหมถ้าจิตไม่ยมสมบัติของโลกทั้งหมดไปนิพาน ที่ตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราเห็นชอบไหมเราอาจจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้แต่ในที่นี้ต้องเห็นชอบเราจะเห็นชอบได้ยังไงแล้วก็ต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้คือสองในวิชาสามห้าในปัญญาหกหรือไม่สามารถทำห้าในวิชาหกได้ก็ทำมโนยุทธิการเตรียมตัวเพื่อปัญญา ใช้กำลังใจไม่เป็นของไม่ยากเวลานี้เด็กๆเล็กๆฝึกว<ๆ>ันสองวันสามารถทำได้แล้วแล้วก็ใช้ปุบเพนิวาสานิตยานละลึกชาติถอยหลังลงไปใช้ตีตางสยานใช้ยานถอยหลังเข้าไปเขาเรื่องคนอื่นเท่านี้เราจะทราบว่าตายก่อนจะเกิดละมาจากไหน แล้วใช้จูตูปาปาทิยานดูดูคนตายหรือสัตว์ตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนแล้วไห่ข้อนี้เป็นของไม่ยากเลยเท่านี้แล้วก็หมดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาทัมมทธเจ้าว่าตายแล้วมันต้องเกิดทำดีแล้วก็ดูนรกก็ได้ไปเที่ยวนรกไปสวรรค์ก็ได้เรื่องนี้เป็นของไม่ยากเราพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าตายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่แบศูนย์ ถ้าทำชั่วไปนรกทำดีไปสวรรค์เป็นต้นนี่เราไปต้องการเราต้องการไปสวรรค์เป็นต้นนรกเราไม่ไปอบายภูมิเราไม่ไปก็ใช้กําลังใจคือความดีของใจใช้ปัญญาเขาช่วยสมาทิที่เป็นตัวปัญญาพิจารณาความดีของสมเด็จพปะสัมมามรุมธเจ้าวิธีพิจารณาความดีมดามมาดมดใช้พิจารณาศินก็ทธรรมะ คือสินหา้ากำุตนสิบทั้งหมดนี้ที่พระเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตัดมาข้อไหนบ้างที่ไม่ดีเราความวานับถือพระพุทธเจ้าโดยนับถือพระธรรมเปด้วยในตัวเสร็จแล้วก็ต้องนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยเพระความรู้ทั้งหลายเหล่านี้เราจะรู้ขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระอริยสงฆ์ท่านรวบรวมเข้าไว้แล้วนำมาแจกจ่ายนำมาสอน พระอริยสมบื้อตตนก็500อยงค์แรกมีพระหมายก็สพเป็นประธานแล้วหลังๆมาท่านละท่านหลายก็สังขยนาร้อยกรองอธิบายกันเลยมาเพื่อความเข้าใจของเราเราก็ยอมรับนับถือที่ท่านมีความดีช่วยสงข้อเราถ้าท่านจะไปสร้างตำรับตำราขึ้นมาท่านนอนเฉยๆมันมีความสุขมาก ตาใสแต่มีเมตตาอย่างองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคเจ้าคือปฏิบัติตามกันวกเราจึงสามารถรู้ว่รทมคำสั่งสอนข้าพระองค์ได้ยอมรับนาถือพระสงฆ์อีกก็หมดเรื่องกันไปเรื่องใหญ่ที่เราต้องใช้ปัญญาเห็นชอบต้องใช้ปัญญานะสินห้ากับกรรมวทิ0จะว่าควบกันไปเพราะแต่แต่มันแยกอยู่นิดหน่อย อย่างข้อปานาธิบาตความโหดร้ายของจิตคิดจะฆ่าเขาบ้างคิดจะทำร้ายเขาบ้างหรือฆ่าเขาบ้างทำร้ายเขาบ้างอย่างนี้มันเป็นความดีหรือความชั่วแล้วก็ทราบว่าคนที่ขาดเมตตาปราณีประเภทนี้มีแต่ความโหดไร้ายไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวใครเขาคิดเขาทำกับเราแบบนั้นเราไม่ชอบ ถ้าเราไปทํากับเขาเราก็ไม่ชอบแล้วเขาเขาก็ไม่ชอบเราเราจะทํำยังไงเราก็จะ่ทาเป็นคนใจดีซะมีเมตตาความรักกุณาความสงสารแล้วก็ยิ้มสบายไปไหนก็มีกําลังใจมีเพื่อนให้ความสุขใจเราก็เห็นชอบกับพระพุทธเจ้าว่าเออสิ่งข้อนี้มีประโยชน์ก็หมดสิข้อนี้มีประโยชน์ ทำให้เรามีความสุขข้อที่สองอาทินาทานกรรมบทชกับสศิลก็เหมือนกันไม่ลักไม่ขมโมยไม่ยืมไม่แย่งใครไปไหนก็มีแต่คนไว้วางใจเป็นที่รักของคนทั้งหลายเราก็มีความสุขก็น่าปฏิบัติตามข้อกาเมสุมมชาจาร์เราไม่เราไม่จะช่วเกินไปคำว่าเจ้าชูก็จะชูวเฉพาะสามีพัญญาของเรา เจ้าชู้เท่าไรก็ไม่มีใครเขาว่ายิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านคู่ครองรักมากเท่านั้นไอคนเจ้าชู้นี่ต้องปากหวานรู้จักการเอาใจเพราะว่าทานอภยัยแล้วก็ใหญ่ล้อนต่โกนถามมณนยาโยมพุทตบริษัทว่าท่านที่พูดะท่างเคยเจ้าชู้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าในชีวิตตระมาไม่เคยเจ้าชู้เลยตอนงแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่นี่ไม่เคยเจ้าชู้ก็มีอย่างเดียวมีคนอื่นเขาเมตตาคนอื่นเขาเมตตาเราเราก็เมตตาเขาเขาเมตตาแต่เขารักเราเราก็รักเขาเขาสงสารเราเราก็สงสารเขา เขาหวังดีกับเราแล้วก็หวังดีกับเขาเท่านี้เองไม่ไม่เคยเจ้าชู้คนที่เจ้าชู้ก็บอกว่าต้องปากหวานปากหวานนี่ไม่ได้ทานน้ำผึ้งนะคือเสียงหวานพูดเพราะพูดดีพูดตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องรู้จักเอาใจกันถ้าขัดใจกันคนที่เราพอใจเขาก็ไม่รักมันต้องฉลาดในการเอาใจ แล้วก็เอาวิชานี้มาใช้ในบ้านของเราต่างคนต่างรักต่างคนต่างปากหวานต่างคนต่างเอาใจกันยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นเพราะความไปอยู่เป็นสุขไม่ขัดใจกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างต่างคนต่างมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน เป็นว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรจะเจ้าช่วเกินไปนี่ถ,ถ,ถูกสัมมาทิฏฐิเราเห็นชอบตามนี้พระเจ้าทรงตรัสแล้วต่อไปเรื่องวาจาวาจาที่ขอสับสนทอนพู้ท่านมาว่าท่านบอกว่าคนจะช่วหรือดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหาเรื่องลิ้นที่ ประคับประคองเสียงเปลี่ยงออกไปนี่มีความสำคัญบรรดาเทมพุทธบริษัทปากขั้นแรกยิ้มก่อนพูดจำให้ดีนะยิ้มก่อนพูดและก็พูดให้ดีให้ถูกใจคนฟังถ้าถามว่าลุงตาแก่ที่พูดเนี่ยทำได้ไหมก็ต,อต้องตอบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้านถามว่ามันแนะนำเขาทำไมก็บอกแนะนำตามตํรราถ้าใครได้ทำได้จริงๆมีเสน่ห์จริงๆพูดยิ้มแล้วก็ก่อนพูดเวลาพูดก็พูดดีคือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงเราก็ชอบเขาก็ชอบพูดวาจาไม่หยาบใครไม่สะเทือนใจคนรับฟังเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดใหม่เขาแตกเล่ากันมีแต่ความสามัคคีมีความรักมีความกลมเกลียวกันอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบแล้วพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบในเมื่อต่างคนต่างชอบต่างคนต่างพอใจความปีสนห์ก็เกิดขึ้นว่าต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างนับถือกันแล้วก็มีแต่ความสุขก็เห็นจริงตามพระพุทธเจ้าสันติ ดีว่าการพูดปดพูดยาบพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องใครก็ไม่ชอบแล้วก็เลือกเอาเลือกไอ้การพูดปดพูดยาบพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลโยนทิ้งไปให้ไกลที่สุดสัยจาไกลเอาไว้แต่พูดตามความเป็นจริงแล้วก็พูดวาจาไพเราะแล้วก็พูดให้เขาสามัคคีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ ของอย่างนี้ดีแน่มีคนรักพระพุทธเจ้าท่านตัดถูกเห้นชอบด้วยเราเอาเอาเป็นประจำเลยอย่าลืมเพราะเตือนพับยิ้มทันทีทำยิ้มกับใครอันดับแรกยิ้มกับเพรดานก่อนถ้านอนในมง้งยิ้มกับเพรดานมง้งถ้านอนในห้องไม่มีมง้งยิ้มกับเพรดานห้องพอลุกขึ้นมาเหลว้ายเลี้ยวขวายิ้มกับฝ่าย ไปหน้ากระจกยิ้มกระจกใช้ได้ยิ้มเธอไม่เป็นไรแต่ระวังถ้าอยู่คนเดียวยิ้มเฉยๆจะให้ใครก็เห็นนะถ้าใครก็เห็นเน่ยแทนที่เขาเห็นเรวบดีเขาจะจับส่งปากโกงสารว่ามันดีเกินไปมีการฝึกยิ้มใบเวลาใครก็พูดไม่ชอบใจเืนยิ้มรับเขาไว้อย่างนี้บรรดาเท็มพุทธบริษัทปากยิ้มใจเขาก็ยิ้มไปด้วย เราก็มีความสุขเพามีคนรักถ้าเขาทำเขาพูดกับเราแบบนี้เราก็รักเขาเราพูดอย่างนี้กับเขาเขาก็รักเราถ้าต่างคนต่างรักกันในบรรดาแต็พุทธบริษัทไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นความสุขที่ทันเกิดขึ้นนี่กำหนดสิบด้วยนะต่อไปเฉพาะสิน้นคือข้อสุราสุรานี t กันในกำหนดสิบไม่มี มีอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งท่านจดหมายถามมาว่ากรมบดสิบของท่านธรรมเทำไมไม่มีไม่มีการห้ามดื่มสุราก็แสดงว่าการดื่มสุราเป็นของดีต้องขอประทานาภัยท่านเป็ดดีดอดีตผู้ว่าท่านเข้าใจพลาดไปนิดหนึ่งความจริงกำมบดสิบไม่ใช่ของอ,อตมาเป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แต่คนมีกายดีวาจาดีมีใจดีไม่ต้องห้ามดื่มสุรามันไม่มันไม่ดื่มเองแต่ขืนดื่มแล้วส่งความดีในกำหมดสิินี่ไม่ได้จิตใจมันก็เป๋ไปกายวาจาเป๋หมดใจก็เป๋หมดกระบวควารการดื่มสุรามันไม่ใช่ของดีเมาแล้วก็มีสภาพเหมือนคนบ้า ดีไม่ดีมันเลยไปกว่านั้นดาพ่อตีแม่ก็ได้ทุบลูกตีเมียก็ได้ทรัพย์สินนั้นหลายเสียหายไปเพื่อการดื่มสุราละเมรัยโดยไร้ประโยชน์เวลาการงานที่มีขึ้นเอาเวลาไปกินสุรามันเสียเวลาการงานถ้าจะประกอบกิจการงานก็จะมีประโยชน์มากอย่างดืง่มสุรานั่งดื่มสุราวันนักครึ่งชั่วโมงถ้าสิบวันมันก็ห้าชั่วโมง ร้อยวันก็ห้าสิบชั่วโมงอย่าลืมว่าเวลาเท่านี้สร้างประโยชน์ไม่น้อยเลยแล้วก็ทำรสายก็เสียศักดิ์ศรีก็เสียก็ไม่ขอพูดมากเท่านี้เราเห็นดีตามพระพุทธเจ้าแล้วมันก็บรรทอนชีวิตคนดื่มสุราดามีไรบางทีร่างกายสุดโทรมอย่างหนักถ้าร่างกายยังไม่สุดโทรมศักดิ์ศรีก็สุดโทรม ถ้าศักดิ์ศรียังไม่สุสมทรัพย์สินก็สมสมพอทรัพย์สินพอที่ชื่อกับข้าวได้ไปชื่อเหล้ามากินมาไม่ได้เกิดประโยชน์เลยเราก็เลิกเป็นคนไม่กินเหล้าดีกว่าลูกศิกษย์ก็อาตมาคนหนึ่งรับราชการเป็นนายทหารเวลานั้นเธอเป็นเรือโทอาตมาไปพบข้าเธอกินเหล้า ก็ปลายก็เป็นนี่ดะเป็นนี่ลูกน้องอย่างได้ต่อมาก็แนะนำเธอว่าไอ้การเป็นนี่ลองลดการกินเหล้าที่มันจะเป็นนี่ไหมหนึ่งปีผ่านไปกลับไปใหม่เธอเลิกกินเหล้าแต,แต่วันนั้นกลับไปเขานี้แทนที่จะเป็นนี่เธอเป็นเจ้าหนี้เขาแถมก็คุยวิทยุก,ก็มีให้ลูกฟังโทรทัศน์ก็มีให้ลูกดู เพราะการไม่กินเหล้านี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไอ้ปากคนเหล้ามันไม่โตแต่ช้างครุดสามารถบินเข้าไปได้มันเก็บแบงเก็บเวลาการงานได้ทั้งหมดองค์ุคุณสม,มเด็จพระโรคตแต่นาบว่าจงเว้นเสียจะมีความสุขนีนรกได้และก็เว้นเป็นนวันนี้ได้แน่ต่อไปก็กำลังใจ ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติขขงบอกคนอื่นไอ้น,นี่ชินชัดสัมาทิฏฐินี่ใช้ปัญญาที่อยากได้ทรัพย์ของเขามันจะมีประโยชน์อะไรเอาของเขามาโดยเขาไม่เต็มใจให้มันก็เป็นศัตรูกันถ้าเอามามันได้กําลังใจก็เป็นทุกข์กินไม่อิ่มนอนไม่หลับไม่เปิดการคิดว่าหากินเองโดยชอบทําดีกว่าข้อที่สองความโกรธความเยาบาด จองล้างจองแผงกันมันมีแต่รมเป็นทุกข์เราไม่ต้องการเราต้องการความเป็นสุขคือความเมตตาปราณีเมตตาความรักกุณาความสงสารใจสบายกว่ามีอารมณ์ทุ่มชื่นและข้อที่สิบสัมมาทิฏฐิคือข้อตัวเองข้อนี้ก็รวมความว่าถ้าเรามีความเห็นชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดจะเพาะในขอบเขตเขาสัญญาณสาม เวลานี้เราปฏิบัติเท่านี้เราก็ใช้สมาธิเที่แค่นี้อย่าไปใช้กว้างเกินไปกว้างเกินไปมันจะเหลวไหลไร้ประโยชน์ปฏิบัติไปไม่ได้อารมณ์ใจจย่าเป็นโทษมีคือมีความกลุ้มใช้แค่นี้และบรรดาท่ามพุทธบริษัทความสุขกายสุขใจของบรรดาทตานพุทธบริษัททงหลายจะมีมากขึ้นกว่าปกติมากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตรัด ว่าใช้กําลังกายวาจาใจคิดไเพถึงเท่านี้คืออร่มต้นไม่ประมาทในความตายข้อต่อไปครพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปฏิบัติตรงในสินห้าและกำหนดสิทิเท่านี้และบรรดาเทพพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระรง์สวัติโสภากล่าวว่าบาทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถให้ผลแล้วได้ไม่สามารถลงโทษได้ และก็นอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการเกิดจะมีะเฉพาะเทวดาหรือผมกับมนุษย์เท่านั้นแล้วเกิดไม่นานกําลังใจอ่อนเกิดมนุษย์เจ็ดชาติเป็นพระรานกําลังใจอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเป็นเป็นพระสารถ้ากาลังใจเข้มข้นมากลับมาเกิดมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นพระสารอาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ในเมื่อไปอรหันแล้วก็จบกันชื่อว่าจบการปฏิบัตินีน,นรกเพียงเท่านี้ต่อไปสองตอนคือตอน21กับ22เป็นบทสรุปขบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายคอยรับฟังต่อไปเวลานี้ก็หมดเวลานี้แล้วหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี